สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็อยู่บ้านพ่อปู่พี่น้องลงดำนาแต่เช้า เดี๋ยวแดดครึ้มแดดครึ้มแดดครึ้มอยู่นี่แหละ ครึ้มฝนสิตก อันนี้จูบดำ จูบดำน้ำในน้องอันนี้ปู่เฒ่าขับรถเป็นคนไถ เพิ่นเก่งเด้อเฮ็ดเวียก แต่ว่าเปลี่ยนกันไทย พระเอกจ้อยแน่
สบายดี
อะไรปู่สลอย เพราะว่าดำหน้าพี่น้อง พอฝนตกก็บ่พอแห้งได้จูบน้ำนองใส่มันยังบ่หลายให้ ประมาณเกือบ10ไร่นี่แหละทั้งรวมทั้งตะกร้า
เออ
บ่คือให้น้อยแต่บ่ได้น้อยได้นี่
ตะกร้า ว่าหายน้อยดอก
มันครึ้มฝนอยู่
จะหายใหญ่น่าอีกละ
แต่ว่าอยู่บ้านน่ะบ่มีฮอดน้ำ แล่นหอบไปหอบมา อีหยังก็จ่อย สายาเฮานะ
ครับเห็นเป็นคอมเมนต์เป็นตั้งฉายาให้ใหม่เป็นตั้งฉายาว่าออยสิน แปลว่า
เอาเหยาะชิ้นย้ายบ้านบ่
ออย ออยก็คือแบบ ว่าข่าวของแบบคนไปมาหลายนะแบบกล้องออยไอเยะนะ
สิได้ป้าคืออันเสื้อผ้าไว้อยู่พี่แล้วพี่น้องแต่เป็นเครื่องดำหน้าก็สิคนไปคนมาคือเก่าเพราะว่ามันบ่หลาย
แม่น
หลายคนสลายคือบ่ป้าไว้อยู่พี่เพราะว่ามันบ่หลายเนาะ
พอมันเที่ยวไปเที่ยวมา
มันแดด แดดแดดครึ้มแดดครึ้ม หน่อยสิไปยุ่งก้ามา ดีแต่มันอ่อนมันดำง่าย เป้งแล้วก็เฮ็ดทางลงไปใส่ให้นั่น ดำเบิดมือแล้วมื้อนี้นะ เพราะว่าหมู่อันโลกกะเมื่อวานนี่ พอดีดูดน้ำน้ำน้อมบกแล้วก็สิลงไปสอน เพราะว่าปลาซิวน่ะตัวใหญ่ใหญ่ อยู่ในหนองอะเนาะเอ้ย
แม่น
มันแดดครึ้มแดดเอ้าอยู่เนาะ
แม่น
และคนว่า ถ้าจอนเพิ่นหวานบ่เป็นคนซื่อๆ ก็แม่นอยู่พี่น้อง เราก็บ่ได้ซีเรียสหรอกแต่บางเทื่อมันก็ มันคิดหั้นนะ
ก็แม่นอยู่
แต่มันก็คิดกับบางเทื่อเนาะคนเฮา
อืม เอานาวนางคิดอยู่นี่
<laughs> ไปค้นกะมาดำหน้าไปบัดนี้
แล้วขาดซะก่อน
นี่แหละเขาก็สิไปคนกะไปตัด นะตัดกา
เฮาสิถ้าขาด
ขาดเลย
พอดีขาดแล้วนะ
จะไปขาดเปลี่ยนเล่า
ก็นั่นแหละสิถ้าขาด
เพอปู่เฒ่าเป็นคนไทยเพิ่นสิเป็นคนขาด ว่าเปลี่ยนกัน
อืม
แต่ว่าปู่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเก่งนะพี่น้อง
ไถนาเก่ง
ไถนาเก่ง และอีกอย่าง
ขาดเดี๋ยวมันเล่าอีก
มาอ้อยกับเพิ่นก็ไปกรุงเทพตั้งว่าหลายปีหั้นนะ มันก็สิได้มาเฮ็ดนา2 ปีบ่
มากับปีเดียว
ปีเดียว
มากับปีที่สองนั่นแหละ
ปีที่สองครับ
รอบนี้
เบิ่งแหน่พี่น้องบรรยากาศนะ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มอยู่
แม่น
ขึ้นไปดำนาไปเอามาข้อมากินเนาะ อยากเด้
แม่น
กินกับอันแจ่วปลาแดก
เดี๋ยวมาแรงไปสอนน้องดูดน้ำน้องมันแห้ง
อืม
น้องอะ
แห้งแล้วน้ำนอง
ปู่ว่ามื้อแลงพอดีสอนพี่น้องอยู่ในน้องนี่พอดูดน้ำใส่นาแล้วน้องมันแห้ง มันสิสอนง่ายปลาซิวก็โตใหญ่ใหญ่
เออ อ่า
ไปไม่ไปขาดจ้ะ
บ่ได้มันแรง ขาดก็
ให้พระเอกจ้อยไปขาดนา พระเอกจ้อยสลอยสายขาดนา สู้สู้ สู้ๆนะจ้อย <laughs> ดำ ได้ให้หนึ่งแล้วนี่ผู้สาวเนี่ยอันนี้จะเป็นให้ที่สอง ข้าวดำแต่เสาแล้วสลอยคนบ่ได้ถ่ายคลิป มันสายสากแบตตายให้ก็มาสากว้างสวยนี่ก็ได้สายสากแบตให้ก็ไปซื้อ เปลืองที่สุดก็คือสายสากพี่น้องสายสากแบตนะ เปลืองเปลืองเดี๋ยวก็ตาย ซื้อก็บ่แม่นสิถูกๆอีกได้แบบนี้ ดีแต่ยังบ่ทันหลายให้พี่น้อง ก็สิได้แล้วมันก็สิบ่ได้เที่ยวมาดู เปลืองน้ำมันรถแน่เที่ยวเมื่อเที่ยวมา แต่ถ้าดำอยู่พุ่นเฮาก็ เป็นทิศจังสิได้มาแบบนี้ทิศหนึ่งทิศมามื้อหนึ่งสองมื้อหลายคนว่าแม่รวยบ่สบายอยู่คือมา คือปลามาแม่รวยบ่อยู่สบาย เพิ่นก็บ่เป็นแฮงเพิ่นว่าเพิ่นเพราะว่ามันก็เมื่อยธรรมดาแต่ว่าเพิ่นก็กินยาหั้นน่ะ แต่ยามกลางเว้นเพิ่นก็อยู่นาถ้าได้เมื่อยเพิ่นอันนั้นเพิ่นก็นอนอยู่นานะพี่น้อง สลอก็เลยว่าอยากมามันก็บ่มีไผดำอยู่พี่ก็อีตนปู่อะนะ สองคนดำนา อยากมาซอยอยากเฮ็ดให้มันแล้ว ย่าเฒ่าบ่ได้ค่อยแข็งแรงเพิ่นเป็นโรคเบาหวาน หลายคนก็คือสิเข้าใจซอยร้อยเนาะ นี่แหละยังอีกบ่หลายไร่ก็แล้ว เขตต้นตาลลงมา แล้วก็กับตะกร้าสี่ตา ดีแต่ว่ามันดินอ่อนเนาะ แต่ว่ากระปูกัดเขานี่ติพี่น้องได้แซ่ๆอันซ้ำแต่เขา ดีแต่ฝนมาหวดมื้อนั่นนะปลากำลังสิตายแห้งเบิด ฝนนั่นพอดีมาหวดพอมีแห้ง จับลงไปปล่อยปลาเค็งปลาดุก ยาย เมื่อยอยู่มาสิขาดเปลี่ยน
น้องไง
ขอเปลี่ยนเยอะ บ่เมื่อยเพิ่นว่า แต่ให้ต่อไปสิได้ขาดเปลี่ยนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิหาอันแนวบำรุงเพิ่นไปเลือดจาง เลือดจางแล้วมันสิเมื่อยง่าย มื้อได้ถ่ายคลิปเบิดคลิปเลยก็นอนไปสละง้องอยู่ สลอก็เป็นคนตอบเป็นคนเดียวสลอสิเป็นคนตอบ แบบว่าอิหยังเฮ็ดหนักๆสลอก็อยากเฮ็ดแทน อิหยังพอเฮ็ดได้สลอก็เฮ็ดเอง ก็บ่ได้สู้อันนั้นเบิดดอก สาวจ่อยเอ้ย โอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะพี่น้อง แต่บ่ตก เอ้ากบบ่
ขาขาดโดนบ่
เอ้ากบได้กบน้อย มื้อน่ะหามายอดไม่ได้โตซ้ำนี่แล้วพ่อ
เออกำลังใหญ่
กบน้อยมันกำลังใหญ่อยู่พี่นะ เป้งน้ำลงให้นี่ต่อ ดำเบิดมือมาเลย โอ้ย ชอบถึง เอาน้ำนี่ เมียป้อนอีกบ่ ฮะ
คันมันสูงโค้งแบบเหยียบน้ำอ้าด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 า
อันแรกจะเปลี่ยนบ่ให้เปลี่ยน เพราะว่ามันดินเนียแบบนี้แหละเอาไม้มาใส่เอาไม้เอาสิเอาไม้มาใส่บอนขาดค่ะพี่น้อง แล้วมันสิขาดแหลกไว้ ว่าสิบ่เมื่อยย่างอันนี้ขาดจึงว่าสิเกือบ10หอบ ให้เมียเว้าแล้วบ่ฟังเห็นบ่
เดี๋ยวเพิ่นก็เห็นสิวหรอก <laughs> ซูมขนาดนี้
เห็นละ เบิ่งเบิ่งเบิ่งหูคุ้ม
คนดังเลยนี่ ดังปึง
ดักบึ้ง
ดังใหญ่
คือดังแหก ลงดำนาแบบนี้
มา
ขึ้มแล้วใครจะขึ้มแบบนี้เดี๋ยวขึ้มเดี๋ยวแดดแล้วแบบนี้ ไป ดำนา มาเด้อพี่น้องจ๋ามาดำนาเด้อจะขึ้มอีกแล้วปุ่น ปูเกดำเลย บริษัทเสือแขนยาวสวมแขนยาวอีกได้เลย
นี่
เดี๋ยวแมลงปู่สิพาสอน
เอาตีนเหยียบนะเฮ้ย บอลนี่มันขาดบ่แล้วเอาตีนเหยียบมันนะ มันขาดบ่ได้คันมันสูงฮะ
เริ่มแล้ว
อืม
ก้างามนะเฮ้ย
แม่น
ก้าบ่มีหญ้า เมื่อถ้าเราไปดับผ้าบ่อยๆนั่น ก้าหญ้าหลายพี่น้อง
ก้ามันเป็นอันนะงาม
ก้าเป็นกีบงาม หลายคนมาสไลด์ดำหน้าคือบ่ถอยก้นลง บ่ย่านหัวด่วนบ่ มันเลิกพี่น้องจนเป็นหยัง ในขณะหน้าสไลด์มันสิเจิดไปเจิดมา สไลด์ดำหน้าบ่งาม จะหน้าบ่งาม บ่คือพระเอกจ้อย พระเอกจ้อยเขาดำหน้างามดำไว้เลยพี่น้อง
เขาเป็นเด้อ
กีบงามงามกัน พอก้านแก่แล้ว มันเริ่มแก่แล้ว
อืม
มันอยากดับเนี้ยคือว่า
มันพลาดบ่ได้บ่มันพลาดจริง
มันขาดบ่ได้ ดำคนละแจ่พี่น้อง กู้กับดำทั้งกู
เจ้าหลัดกัน
โอ้ยเด้อนางจะมางามแต่ว่า หัวน้องมาน้องก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดอมดม ไม่อยากที่จงไปกองจู เพราะเขาที่ดำเชียงห่างเขามาเข่างาม ถ้าเข่างามแถวนี้นะ ดำที่แล้วระเบิดมันแตกเกาะนะจ๊ะ
แม่น
เขาก็ใส่สองก๊กสามก๊ก แพงเขาอยู่
แพง
แพงบ่
อืม
แพง
แพงอยู่แล้ว
ถามเอาพี่น้อง
คุณได้ถามเอาบ่
ถามเอาเองคือมือ แต่ละมือถามเอาเอง ร่างเทื่อนะพี่น้องเอ้ย จะบอกแพงเมียกะเคินเมียจะคอง จ้าเคินเนี่ย บ่จ้ะ
ว่ามันเคินอยู่
บอกแพงเมียจะคองกับเคินเมียจะคองบัด
อ้าวบ่เคยเว้า กับไผจักเทื่อเนาะ อยู่ดีๆมาเว้าก็มันก็เขินๆแหน่
เพิ่นบ่เคยมีผู้สาวพี่น้องเอ้ย มีคนเดียวก็เอาเลยเพิ่นว่า ย้อนบุญพลาเด้น้องพาให้มาพบพอ สิเศร้าห้องเพลงเหรอพี่น้องเอ้ย
เศร้าซะ โอ้เศร้ากับเจ้าเขาปลูก
FC ว่า บ่แม่นเสียงอันคุยห้องลงทง เขาเราสิเศร้าห้องเพลงแล้วล่ะ
ไปเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนได้เลยเจ้าเขาบอก
ถ้าความเชื่อแล้วมันจะคล้องฉันเป็นยัง มันเชื่อมันจะคล้องนะ <laughs> อย่าคว้าจะคล้องอยู่นั่นเถอะกะ จะตายนางก็สิแบบนี้แหละพี่น้อง
มาลามาลา
อย่าพึ่งรำคาญกันเด้อ
เนี่ย กู
แดดออกอีกแล้ว มาปูได้บอก
กระปู
ให้จะน้ำอ่อน ถ้าขัดผ่านมีน้ำมามันจะอ่อนกว่านี้ พี่น้องจ้ามื่อนี้สารคสิเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้เนาะดำนาอยู่บ้านปู่อีกจักอัน 3-4 มื้อก็คือสิแล้วพี่น้อง แล้วก็ถ้าฝนตกก็ได้เมื่อดำอยู่บ้าน
แม่น
ไปแล้วพบกันคลิปหน้าเด้อสบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย